สวัสดีครับ ผมเดฟอดิเทพ ชัยเสนันท์นะครับ ช่วงนี้โรคโควิด-19 กำลังระบาดหนักในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ ผมอยากให้แฟนบอลทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ni ช่วงโควิด tengah dakระบาดdah. Kita nak wi แฟนบอล kita jaga tubuh laka dah. Pergi kana-kana pakai mask tek. Bawa gel alkohol tek. Basuh tangan semua. Tak ada jadi bomo tapi bimeh.
สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาเคียน และชาวปากพนังทุกคนครับ ก็ขอให้ชาวนครศรีทุกคนผ่านวิกฤตโรคระบาดโควิดนี้ไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ก็ผมอยากให้แฟนบอลทุกคนไปไหนมาไหนก็ใส่แมส แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอครับ แต่ผมเป็นห่วง
สวัสดีครับ ในสถานการณ์โควิดเริ่มระบาดมากขึ้นในเมืองนครขอให้ชาวเมืองนครสวมใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และขอเป็นกำลังใจให้ชาวนาเคียนและชาวปากพนัง ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแทนพานุพันธ์จันแก้วนะครับ ก็วันนี้ก็ผมมาให้กำลังใจชาวนาเคียนกับชาวอำเภอปากพนังนะครับ ที่กำลังเจอกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ แล้วก็ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็คนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ปกติตอนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคนี้ไปได้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอันโตนิโอ แวซูล่าครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์โควิดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มระบาดมากขึ้น โดยเฉพาะในอำเภอนาเคียนและปากพนัง ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวนาเคียนและชาวปากพนังปลอดภัยและผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ที่สำคัญไปไหนมาไหนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างและก็ใส่แมสด้วยนะครับ และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป้เอกลักษณ์ลงนามนะครับนักฟุตบอล Nakhonsi United นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะครับกำลังแพร่ระบาดเยอะนะครับ ผมก็อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ดูแลสุขภาพหมั่นล้างมือนะครับ สวมแมสแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ พวกเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้ครับ สู้ๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐภูมิ มายา ตัวแทนจากสโมสร Nakhonsi United เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดในนครศรีมีการระบาดเพิ่มขึ้นมาก และชาวนาเคียน ชาวปากพนังกำลังประสบปัญหาการระบาดหนักของโควิด ผมจึงขอร่วมส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชโดนัท อัครพร ชลิตาพรนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาเคียน ชาวปากพนัง รวมถึงชาวจังหวัดนครศรีทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาโควิด-19 นะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ แล้วก็หายไวๆ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ